สวัสดีครับกับทางช่องเกาะติดสาวน้อยเพชรบ้านแพงลำเพลิน Official
เพราะว่า
อ้าว
แต่งก่อน หาถุง
ลำแพนรอแล้
นมลำแพนเฮาใส่ใส่บ่
ว
เตรียมมาเด้อของผู้ใด
นมแม่ใส่
ซ้อนนุชถึงกับต้องลั่นเลยเหมือนบอสโจจะไปอยู่เป็นปี
ไม่มีถุงกอบแก็บไหมเห็นถุงกอบแก็บไหม เห็นถุงกอบแก็บบ่
นึกว่าบอสโจจะไปอยู่เป็นปี กระเป๋าแทบแตก
ทะลัก <laughs> พูดทะลักว่าได้
กระเป๋าเรา
ตรงนี้เอาเสียผ้าเพิ่มครับ วันนี้กระเป๋าบอสเต็ม
ต้องมาใส่ของ
เอาแกะใหม่แล้วค่ะ
ฮะ
ใช่
แม่
บอกเขา
แล้วอันรองเท้าบอสล่ะพี่พึ่ง
อยู่ในรถค่ะเอามาทั้งสองอันเลยไหมคะ
แม่นเอามาให้เราแม่นเอาอัน สีดำแล้วออกมาโรตีเอาเข้าในกระเป๋า
สีดำ
แม่
ใส่ไปหรือว่า
ไม่พี่จะใส่ในกระเป๋า
ต้องใส่สีขาวป่ะคะ
แม่ค่ะ
อันนี้ใส่ถุงพลาสติกเหรอคะอ๋อ อันนี้ค่ะอันนี้
ไม่อันนี้พี่จะใส่
แล้วก็อันนี้
แม่สิใช้ถุงพลาสติกไป
เอาอันนี้ใส่
เอาไปเพื่อ
นมลำแพนยามขึ้นเครื่องเฮาใส่หยัง
เอาใส่กระเป๋าด้วยนะคะ
ฮะ
นมลำแพนยามขึ้นเครื่องเฮาสิเอาใส่หยัง
เจ้ากระเตรียมใส่ขวดนึงแล้วกัน น่ามากินดอก3 ชั่วโมง
เอาแต่ขวดนมพอเนาะ
เอาใส่ขวดแล้วเนี่ยเราให้เราไปลองเทใส่ ขันย้ำนั่นขันก้อยที่ขึ้นเครื่องเพราะว่าเขาต้องเทน้ำกิน รู้บางเดียวขันเราบอกกินอ่ะ
อืมสิฮู้จังเขากินบ่กินเนาะ
เออก็เบิ่งจังหวะเราเอา
<laughs> ตาสั่งเนาะ
ส่งขึ้นไปบ่ได้ติจังซี่
บ่ได้ต้องให้โชว์
สิได้กินสิเนาะ
สองกระเป๋าแล้วครับของบอส
จะได้น้ำไป อันนี้ไป น้ำบ่
บ่
ตัว เสร็จแล้ว
เลือดบวมเลยนะ
ไม่พึ่งไปไหนเอ่ยอ่ะหาไม่เจอแล้วเนี่ย เพื่อนเนี่ยหาเพื่อนตัว หาเพื่อนแล้ว
จะเอก
อะไร
บ่ได้ใส่แต่กางเกง
ตื่นเช้ามากเลย
จะเอก
อ้วนเฮ้ยหาไม่เจอแล้วไปไหนเนี่ย
เปิดดูสองคนอยู่
ฮะ
อีกแล้ว
ข่อย
ไปไหนอะ
มองไม่เห็นจะเอจะเอเล่นซ่อนแอบเล่นซ่อนแอบ
เมื่อกี้ยังเห็นอยู่นี่อยู่เลยลำแพนไปไหนแล้ว
เล่นซ่อนแอบ
อุ้ย อุ้ย
แพนได้ไปกับเขาไหมนี่
มองไม่เห็นเลย
ไปไหมนะ
ไปไหมเนี่ย
มองไม่เห็นเลย
แพนได้ไปไหมนะ
ไปไหม เมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลยอ่ะ
เด็กอยู่ไหนนะ
ไปไหนแล้วเนี่ย
มองไม่เห็นละ
ทำไมอยู่สภาพนี้เนี่ย
แพนไม่ได้ไป
ลำแพน ทำไมอยู่สภาพนี้เนี่ย
ลำแพนอยู่ไหนนะตามหาลำแพนก่อนนะ ตามหาลำแพนก่อนนะ
ฮะ ใช่หรือเปล่าเนี่ยไหนดูดิ
อยู่ไหมนะ
เอาจะ
อุ้ย
เฮ้ย
เอ๋
นี่ไง
แม
เฮ้ย่
แม่
ไหนไก่ร้องยังไงไก่ร้องยังไงไก่ร้อง
ไปอยู่บ่ โอ้วันนี้เป็นสาวล็อก
โอ้
ไปคนละล็อกกับพี่เลยเด้อโอเคไหม
ย สาวล็อก
ได้ทำผมไหมนี่ ทำผมไหม
เป็นซ่อนแอบเล่นซ่อนแอบ
ไม่ได้ทำ
เนี่ยเล่นซ่อนแอบ
โอ้ไม่ได้ทำผม
มองไม่เห็นเลย
นู บรรยากาศครับ พี่น้องเป็นแฟน บรรยากาศ มีฝนรินประปราย พี่น้องทางฮ่องกงครับ เจอกันเด้อครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นขน กระเป๋า นี่ก็นั่งไปขั้นเดียวกันนี่ครับ สนามบินหรือว่าแฟนๆนะครับ สนามบินกะ เจอกันกะทักทาย ถ่ายรูปกับลำแพนก็ได้นะครับผม
เอ้ามองไม่เห็นเลย
เอ้าหาไม่เจออีกแล้วไปไหนเมื่อกี้ยังเห็นอยู่นี่อยู่เลย ฮะเอ้าโอ้ย
เอ้า
ตาสั่งโพโล
เป็นซ่อนแอบ
เมื่อกี้ยังเห็นอยู่ นี่ไปไหนไม่รู้ ฮะไปเปล่า
ล่องหนล่องหน
ไปไหมไปไหมนั่นหาอีกแล้ว ไม่เจออีกแล้ว
มองไม่เห็นเลย
ดู
มอง
ไม่เจออีกแล้ว
มองไม่เห็นเลย โอ้เด็กหายไปไหนนะ
เฮ้ย เป็นไปได้ไงอ่ะ
เด็กหายไปไหนนะ
ไปไหนแล้วเนี่ย เฮ้ย
หาย
เมื่อกี้ยังเห็นยืนอยู่
ลำแพนไปไหนเนี่ย ลำแพนไปไหนนะ
เมื่อกี้ยังเห็นยืนอยู่เลย
ลำแพนไปไหนนะ
เฮ้ย
จ๊ะเอ๋
นี่ไงนี่ไง นี่ไง นี่ไงเฮ้ย เฮ้ย
จ๊ะเอ๋
ตื่นก่อนเพื่อนเลย
จ๊ะเอ๋
ใช่
จ๊ะเอ๋
โอ
ลำแพนอยู่ไหนครับ
้ ถ่ายเบิ่งบรรยากาศ
อยู่ไหนครับ
สูดอากาศ
อยู่ไหนครับ
ชอบหาไม่เจอ
ลำแพนอยู่ไหน
ใครเอ่
เฮ้ยเฮ้ย
ครับ
ยทำไม
เฮ้ยเฮ้ย
จ๊ะเอ๋
แต่
เฮ้ย คือบ้านเฮาล่ะครับพี่น้องครับ อากาศบรรยากาศ คือบ้านเฮาเลย บรรยากาศเหมือนบ้านเราเลยครับ หน้าฝนเนาะ30 ชีวิตนะครับ เดินทางไปนำกันครับ <coughs> เป็นทัวร์นะครับรอบนี้พี่น้องเป็นแฟนครับ กลับมาก็จะลุยกันต่อ หลายๆสิ่งหลายอย่างบ่ว่าจะเป็นอยู่โดมตอนนี้ก็ซ้อมกันคือเก่านะครับพี่น้องครับซ้อมในส่วนของสาวน้อยลำเพลินโชว์ซ้อมสาวน้อยลำเพลินโชว์กับสาวน้อยเพชรแพงต่อบัดนี้ แล้วก็ถ่ายภาพยนตร์ไปด้วยนะครับภาพยนตร์คายอ้อคาดว่าจะเข้าฉายก็ตามที่พี่น้องได้รับทราบกันนะครับนั่นก็คือเดือนพฤศจิกายนถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับสาวน้อยลำเพลินโชว์เนี่ยก็จะเปิดฤดูกาล31 สิงหาคมที่จะถึงนี้นะครับสาวน้อยเพชรแพงกะ21 กันยายนนะครับที่จะฮอดนี่คือกันโอ้ยท้องฟ้าไทยพี่น้องเบิ่งบรรยากาศถ้าผู้ใดทันได้ตื่นนอนก็เอาเบิ่งบรรยากาศนี่นะครับช่วงเช้าๆแหน่กำลังจะสายกำลังจะสวยนะครับ <coughs> นะแล้วก็ช่วงปลายเดือนนะครับช่วงประมาณวันที่19นะฮะมินิคอนเสิร์ตนะครับไม่น่าจะเกิน10งานนะครับไม่น่าจะเกิน10เดี๋ยวผมเบิ่งก่อนมินิคอนเสิร์ตเดี๋ยวเด้อพี่น้องเดี๋ยวเปิดมินิคอนเสิร์ตให้เบิ่งยังไม่ได้แจ้งสถานที่นะครับอยู่ในเว็บไซต์นะครับอยู่ในเว็บไซต์ก็มีนะครับนี่ครับนี่ครับ19 20 21นะครับนี่เห็นไหมครับมินิคอนเสิร์ตนี่ผมมีประมาณแค่นี้แหละครับพี่น้องครับ25 26 27แล้วก็28นะครับ4มื้อ5มื้อ6มื้อ7มื้อจะประมาณ7มื้อน่าจะมีปลายมาอีกนะครับไม่เกิน10นะครับไม่น่าจะเกิน10นะครับฉะนั้นเป็นแฟนกระถาเบิ่งกันได้นะครับรายชื่อออกแล้วมีใครบ้างนะครับสำหรับมินิคอนเสิร์ตขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงแทนแน่แน่แน่เอาจักหน่อยสิออกเดินทางแล้วว้าวใส่รองเท้าว้าวฟรุ้งฟริ้งมากครับผมลำแพนเป็นตาสั่งเนาะเป็นตาสั่งเนาะเฮ้ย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 ไปแล้วเอาซ่อนแอบอีกแล้วซ่อนแอบอีกแล้วซ่อนแอบอีกแล้วคลิปนี้ไปซ้ำนี่ครับสวัสดีครับ